สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ต่อกับทีมงานหนุ่มอีสานบ้านป่าหาอยู่หากินอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาสองคนกับบ่าวแม็ก ใส่บังลั่นครับบังลั่นจักบังบ่ครับนี่
บังหลัน บังหลัน หกครับ
เพิ่นหยังกับบังลั่นบ่
หก
หกหกบังครับ
ใครบ่ฮู้ว่าแต่บังไฟเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งหมายครับผมเป็นหมายสะ สาหกหรอครับ นี่ครับหมาย
ไปแล้วกันได้
ไม่มีอ่านาซิมีนะครับตรงมีครับ
แต่จักหนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ
จักจักหนึ่ง
ใส่เหยื่อเขาก็ใส่เหยื่อนี่ครับ
อื้อหือหอม
หอยครับ
หอม
หอย ที่ทีมงานได้มักไว้ครับ
หอมแห้งครับพี่น้อง
<laughs> สองมือ ซ้ำปลาแดกเลย ก็ว่าหกบังให้มันพอนะ
อื้อหือหอม หอมห่วยห่วย
หอยเชอรี่บ้านเฮาเนี่ยครับหอยนา
ใส่ตุ่มหนักอะไรมันสิบ่เบิดเหยื่อครับ
เนาะ
เอ่อเหยื่อดักขนาด
มันได้ตุ่มดีเด้อได้ตุ่ม
อื้อหือ
พอบ่ อีกหน่อยหนึ่ง ปลาเด็กหอย
เออ
อืม พอ
อืมปัด คือมากินของเหม็นเนาะ
<laughs> บังลานบ้านๆเฮา ตะกี้สมัยแต่ก่อนเอาไม้ไผ่เฮ็ดบั้งไผ่
ขานเจาะครับเนี่ย เอามาได้ครับ
มุมบ่
เฮ้ยทุกคนเอาออกเนาะ
เดี๋ยวเอามึงนี่บังหนึ่ง หุ่นบังหนึ่งหุ่นบังบังหนึ่ง
นี่บ่
อืม
ลมให้บ่
เอาแล้วก็ได้
ดอกเนี่ย ดอกล่าง ดอกชิง
โอ้เอาแต่ปากมันลงมันลอยก็ได้มันจมก็ได้
ไปเคียงเอา
อืม
ไม้ธรรมศาสตร์ สะปลาคอใหญ่ไหม
บ่เอาตรงพุ่นออกมานะ ต้องดังมันตรงพุ่น
เอามันออกทางไหน
เออเนี่ยโอ้ยเวลอยนะ
เอาไปลอย
อืม ทางดังมันให้มันลอย
โอเค
เออเพราะว่ามันถือบ่ให้มันตายนะหมองหูนั่น
อ๋อ
ลงไปอีก
ที่ตายป่ะ
ใส่ ใส่หูดังมันมัน
อืม
ใส่วงเจาะ
นี่ ลอยนี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ลอยสิบ่
ครับ เรียบร้อยหนึ่งบัง อันนี้เป็นหูครับ ขันเอียนถือเอียนที่ก็สิบตายนะครับมันใส่เห็ดจังซี่ เออหนึ่งบังครับไป ถึงบ่ไม่ นี่ก็มาสองคน สองนายพราน อุ้ยเหมาะแห่ง ตะหน่วยนี่วนภาษนะครับพี่น้อง นี่ปลา ปลามันคืออหย่างปลาพื้อวะ
เดี๋ยว
โซดา หน่วยที่สองเรียบร้อย ห้อยเป็นใส่หยังวะโอ้ใส่กบ เห็ดล้านไปเลยเกิดเลย อู้หินหลายคำเลย อันนี้บ่เนาะ นี่ อืม เออนะ
เดี๋ยว
อืม อันคำๆแล้วนะช่วงจังหวะเวียดโดนเริ่มหมดนะ เออ เออ อ๋ออันที่สาม ไม้ เบิ้งไม้ผุนนี้ครับ ปลากล้วย นี่เป็นไม้อีกไม้หนึ่งครับ เอาบันได คุณบ่
หมุน
อืมไปบางเดียวพ่ออยู่
ว่ามีอยู่นะ
ลูกอยู่ตัวเนาะ
อืม เอาเอาจิ เดี๋ยว สึกบางนี่ฮะเยี่ยมเก็บเลี้ยงครบ
โอ้ได้แล้วนี่ เต็มกระเบื้องแอมเลี้ยงกบได้สบายเลย สิบ่ เนาะ ว่าอย่างมันตันตัวหูเขานะ พอละ
เดี๋ยว
มา เอ๊ะอุ้ยนี่
เลี้ยงเลี้ยงกบบ่แม่นมันสิ แม่น
ครับอีกไม้หนึ่งครับ
แม่นเลย
สะหน่อยหนึ่งสะใหญ่อยู่ครับ หกเติบอยู่
ตอนน้ำมันไหลตักเอา
อืม
กินได้เลย
เออก็อย่างว่าไข่พำบ่ แม่นบ่ เออไข่พำ เขียวๆนะพี่น้อง
จากจากเม่นไข่น้ำ
ไข่น้ำ เออ
โป่งตึก
วิธีเราใส่เราก็เลือกเบิ่งเด้อครับหม่องไหนน้ำสุดๆนะครับ หม่องไหนน้ำสุดๆใส่หม่องนั้นเลยครับ หม่องน้ำสูงๆ ยังลงไปใส่เลยบ่เนาะ อุ้ยเหมาะแฮง โลมอยู่บ่
ใส่เทิงๆ
โอ้ย
นอกข้างนอกของมันตึกแล้วนอกข้างลูก
โอ้ยคันเอามาผีจักสาม บังคืออยู่ดิ
สะพญายทรง
เอาน้ำน้ำเอาเอียนสดน้ำน้ำ
สนามหอมๆ
อืม พอเลยบางหนึ่ง เบิดเอาได้นี่ หกบัง ว่าที่มีเอียนบ่ เอียนหรือปลาไหลพี่น้อง เอียนปลาไหลบ่คือกันได้ครับ เอียนตัวน้อยปลาไหลตัวใหญ่ครับ <laughs> แม่นบ่บ่แม่น เอาละ การครับแต่การ อันที่ห้า เดี๋ยวมันจม
ไปมึงไหน บุญ
ลงลงตรงมือช่วงบ่
นั่น
ลึกบ่วะ
มันก็ลึกไปเรื่อยๆ ตามนี้เลย ไปเยอะเลยครับเนี่ย โอ้ย นี่ยังหลายครับเนี่ย
หินเนาะ
ไป
กระอาดบ่ เติมน้ำน้ำ อืม พอ บ่เดี๋ยว ล้างทางไว้ก่อน ไปทางพุ่นบ่ พุ่น
น้ำเย็นไรมั้ย โอ้น้ำยังน้ำมั้ง
ทำมัก
มีหอรู้เลยครับ
สาหน่อยนี่ก็ใหญ่เลย
ฮะ
ไปจากสามบังพอดีเลยเดิน
ยังวะ
แล้วอีกบังสุดท้ายครับ
ยังครับงูดิน
งู งูดิน ใส่นี่ละ
มันกัดกันอยู่ครับ
ชักแล้ว
ยังไงนั่นแหละถือ ยิบให้กัน
นี่บ่
อืม
อู้ไข่คำลายอยู่
เพื่อนมันดูอยู่กัดออก บอลวานก็มีก่อน เยอะอยู่นี่
คือว่าเฮ็ดให้มันลงไปพุ่น ให้มันลงไปอยู่ปาก เหยื่อนะ เออมันจังถึกกินอยู่พุ่นไง
มันลอยมัน
ลอย นั่นละครับ อืม เรียบร้อยครับ อันสุดท้าย
บังลั่นผมเป็นบังลุก สุดท้าย
อืม อุ้ยเข็ดจิก เดี๋ยวถามมาลุ้นน้ำกันครับมื้อเช้าครับ ว่าสิได้โตบ่ครับว่าสิมานบ่
มึงเศร้าครับ
มื้อเช้าพอกันครับ ครับพี่น้อง พยายามบังลั่นครับ ลุ้นเบิ่งยามเช้า ว่า มีแต้มบ่ครับ
มานโมมานโม
สิมานบ่เอียนนี่ เอียนหรือปลาไหลก็บ่ฮู้ดอกครับ <laughs>
อะไรเอือบ บัง
แล้วเบิ่งบังแรกครับ
บังไฮลากไปแล้ว
เฮ้ย
นู่น ปฏิเอียนลากครับ
เอา
ปฏิ
รุ่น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 
ปฏิเอียนลากมาแล้ว น้ำมีคลื่นมั้งครับ ตึกเอ็นเบิกเบิก น้ำที่มันมีคลื่นถ้ามีคลื่นมันอยู่ข้างในไง
มันถืออยู่บ่ เบิ่งอยู่นั่นเลยตัวข้างใต้ ใช่เหรอ หึ
เดี๋ยวตัวนี้ เปิดออกเลย
ยังไง
ตึกโอ้
บ่
เดี๋ยวตัวนี้
อ๋อ
ใส่ไว้ขึ้น ยังว่าท่านได้กลิ่นเนาะ
เนาะ
อืม
บ้า ไม่บ่น่าพลาดนะ หลังแรกประมาณครับ บังแรกบังแรก บังที่สอง
บังบังไฟ บังบังบังไฟล่ะ โอ้โหโอ้โห
อืม คือมุนหมดตัวนี้ ฮะ
สงสัยถือ บ่อยู่
ถึงบ่อยู่บ่
อยู่ปลาไหลอีก
<laughs> ปลาละเอียด
มีรุ่นครับ แบบนี้ครับ บังหมุน สงสัยตัวใหญ่มาก โอ้หนักหนักตัวครับเนาะ ติดยังครับ มันหลอกก็บอก ไม่ครับครับ
ไม่ฮัก <laughs> คือบ่มีสั่นกระลงแกงกระลงแกงหยัง อืม จั่งใด
แม่น
น่ะคือบ่มีหยังล่ะ
แม่น
เออ
บ่ทันเข้า
บ่เข้าบ่
เปลี่ยนตัว
<laughs>
เปลี่ยนไปใส่เบิด สงสัย ไปละ
ถึงไปเลยก็ได้ตัวมันบ่หลุดออกมา พ่อทำไมพ่อยังมันแน่น
เออ โอ้เสียบมือเจ้าของครับพี่น้อง เอาไหมครับ ต้องมาเข้าครับ
ไป อีกครับหลุดเบิ่งบังที่สี่ครับ
หน่วยงาม หนำไฟครับมา
นี่น้ำคือบ่มันขึ้นมีหยังวะเนาะ
อืมมันถือมันต้องมีคลื่น ต้องยกมาเบิ่งให้มันรู้ <laughs> โอ้ตัวนี้ขึ้นหนักโอ้นานเต็มเต็ม ของเหม็นครับ
<laughs>
น้องจุดเตาดึกบัตรกลับ
เหยื่อเนาะ
เนาะ
หลังที่สี่ ก็ไม่โดนครับ เดี๋ยวไปหลุนเบิ้งหลังที่หาหลังที่หก นี่ก็มีมีฟองอยู่นี่ถึกนะ ฟองอากาศไปนะไปฟอดเลย
ถืออยู่บ่ ถืออยู่
ถึก
ตัวหนึ่ง
แม่นบ่
แม่นครับนี่บ่เห็นบ่
ใช่
นี่
แม่นเอียนหน่อยครับ เอียนเอียนตัวนี้
<laughs>
<laughs>
ยุบเป็นตัว
เอามาเทถึง อ่าเห็นเต็มนะครับตัวหนึง
โอ้แม่นอยู่นะ
อืม แม่นแม่น เปลือกบ่เปลือกหอยบ่
บ่แม่นเอ็น นี่
เนาะ
มีนักอยู่ มากรุกกระดิกอยู่นี่เห็นบ่ คือมันต้องจังซี่โอ้ยฉันเอามาใส่อยู่นี่
<laughs>
สี่หาลังแล้ว
เทเลยบ่เหยื่อล่ะเฮ็ดจังได๋วะ แม่นบ่
แม่นอยู่ ประมาณก็ใหญ่อยู่ซ้ำนี่ฮะ
บ่
เท่เลยบ่
เออนี่ครับ
หนึ่งแต้ม
อ้าวเขาทาอยู่ เห็นแล้วครับพี่น้องเห็นแล้วนี่ มันแต้มเลยครับ ไอ้เติบอยู่ครับ
อืม เดี๋ยวไปที่ครับ น่ะผุนนะมันลึกบ่ เนาะ
อืม
อืมเอามาไว้มาอีก
เนาะ ลงไม้นี่จักสีบังนี่ว่า คืออยู่นะ
สะนั่นบ่น่ะผ่า
เนาะ หม้อแห้งไรตัวนั้นคือแห้งไร ขาดเฉยเลยตัวนั้นเอ้ย
คือใช้แบบมันลึกดี คือครบเลยขนาดใช้ได้นะได้
อืม
นี่ดิ
รุ่นครับรุ่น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 ว่าสิเขาปังบ่
เขาอยู่ครับเห็นบอลนั่นทางเลย
เขาอยู่ครับเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ เขาเขา
อ่าโอ้ย เสียหายเลยครับเจ้า
เสียหายเลยวะ
โอ้ยตัวนี้ทรงคือใหญ่แฮงครับเห็นแต่หัว
อืมอือ
อื้อหือ
ถือแล้ว
โอ้ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ใหญ่อยู่
ไงอยู่วะ เอ้ยจังเลยครับ ใส่แบบมาตรฐานอยู่ปะ
มาตามนี้ครับ ตัวนั้นนะ มันใส่อยู่นี่ป๊าดสามหลังสี่หลังถึกเบิดเลย
<laughs> อยู่ดีลงลงสองบังถือทั้งสองเลยครับเขาทั้งสอง โอเคเนี่ย
ไงอยู่นะครับ หนักเองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีน้ำหนัก
อยู่นั่น
ดูครับการลงของเบียน ลงครับนั่นใหญ่ครับตัวนี้
มา อู้ใหญ่เว้ยตัวนี้ อู้ใหญ่แฮง
เห็น ทรงคือใหญ่แบบหนักๆนะขึ้นมา
พี่ครับ สุดยอดเลยครับ ลงสองบังอยู่นี่
ถือจังสอง
ถือทั้งสอง <laughs> เฮ้ยมาหนึ่ง
มันได้ห่วงมา
มันจมมันใช้จมตายเลยได้เพิ่น
นี่เห็นแต่หัวโผล่ออกมาหายใจ
มันให้แน่ หลุดเด้อออกเด้อ อ่า
เด็ด ครึ่งโลแล้วครับพี่น้อง
อืม อืม ยอด ไป
โอ้ตัวนั้นถือใส่ไปโอ้ใหญ่ใหญ่
บ่
นี่
อืม ครับ มื้อนี้ผลงานใส่บังลั่น หกหลัง ได้เขาอยู่สองหลังครับนี่ครับ ใส่ใหญ่อยู่ครับ เออ แต่คลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานหนุ่มอีสานในเด้อครับพี่น้อง ฝากกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นี่ครับ